เอเมนนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับเช้าวันนี้นะครับพี่น้องนะครับ พระองค์เป็นทุกสิ่งพระองค์เป็นพระเจ้าของเรานะครับพี่น้องเป็นเพื่อนเรานะครับเป็นที่ปรึกษาอัศจรรย์นะครับและพระองค์ก็ ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาอัศจรรย์อย่างเดียวนะครับพี่น้องพระองค์คอยนะครับ ช่วยเหลือเราและตอบคำอธิษฐานของเราและพระองค์ก็นำคำอธิษฐานของเรานะครับไปร้องทูลกับพระเจ้านะครับพระองค์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะครับพี่น้อง นะครับเป็นกำลังเป็น คลังทรัพย์อันรุ่งเรืองนะครับเราขาดเหลือสิ่งใดนะครับเราก็อธิษฐานกับพระเจ้านะครับพี่น้องนะครับบางแม้ว่าอาจจะช้าหน่อยแต่พระเจ้าอวยพรมานะครับเหมาะสมนะครับกับที่เราต้องการที่จะใช้นะครับพระเจ้าไม่อวยพรเรามากมายมหาศาลจน เหลือใช้เหลือกินอะไรมาฟุ่มเฟือยแบบนั้นนะครับพระเจ้าอวยพรเราพอดีพอเหมาะพอเจาะทุกครั้งนะครับพี่น้องเอเมนนะครับวันนี้นะครับพี่น้องนะครับแม่บัง จะมาแบ่งปันนะครับ พระยาคำของพระเจ้านะครับหนุนจิตชูใจพี่น้องนะครับ ในการพูดนะครับในการพูดและสั่งตัวเองและทำนะครับผมเป็นอีกคนหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับผมก็ถือปฏิบัติมาเรื่อยมานะครับ ผมชอบ เวลาเราพูดนะครับพี่น้องนะครับเราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับเราก็จะคิดใคร่ครวญก่อนนะครับพี่น้องนะครับก่อนที่เราจะทำ ก่อนที่เราจะพูดด้วยนะครับเราคิดใคร่ครวญก่อน เรื่องการทำงานนะครับไม่ว่าจะทำงานธุรกิจของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการทำงาน พระราชกิจของพระเจ้านะครับพี่น้องนะครับในการออกไปในการที่ขยับขยายนะครับ เรานะครับต้องมองคาดการไว้ก่อนนะครับผมจะคาดการไว้ว่าทำได้ไหมทำไม่ได้นะครับครับดูแล้วไม่ยากจนเกินไปหรือว่าดูแล้วมันยาก แต่ถ้า ทำได้นะครับผมก็จะทำนะครับผมก็จะบอกว่าผมก็จะพูดว่าผมจะทำนะครับเมื่อเราพูดนะครับเมื่อเราพูดว่าเราจะทำนะครับน้อง คำพูดของเรานะครับน้องเป็นนายเรานะครับเป็นนายเราเราต้อง ผมนะครับต้องพยายามทำให้สำเร็จทำให้เกิดผลจงได้นะครับพี่น้องนะครับและก็ไม่ได้ว่าจะทำให้สำเร็จภายใน2 ปี 3 ปีนะครับก็ขึ้นอยู่กับงานที่เราทำนะครับพี่น้องนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับงานที่เราทำนะครับงานที่เราทำบางทีอาจจะ2 เดือน 3 เดือนสำเร็จนะครับคือนะครับแต่ถ้าเราตั้งเป้านะครับพี่น้องครับถ้าเราตั้งเป้าว่าเราจะทำให้สำเร็จภายใน1 ปีมันก็จะเป็นอะไรที่หนักนะครับแต่ถ้าเรา ก็ไม่ได้ตั้งเป้านะแต่เราลงมือทำนะครับหลายคนนะครับผู้นำหลายคนนะครับก็อยากให้เราตั้งเป้าไว้นะครับพี่น้องแต่ทีนี้นะครับการตั้งเป้าเนี่ยมันเป็นการบังคับตัวเราเองนะครับบางสิ่งผมก็ตั้งเป้านะครับ บางสิ่งบางอย่างผมก็ไม่ได้ตั้งนะครับแต่ทำไหมทำ ไปเรื่อยๆสำเร็จไหมสำเร็จนะครับน้องนะครับยกตัวอย่างนะครับน้องนะครับอย่างเช่นที่โพนทรายนะครับเราไม่ได้ตั้งเป้าไว้เลยนะครับว่าจะ เปิดเป็นจุดประกาศเมื่อใดนะครับน้องนะครับ เราก็แต่ในใจเราเน่ะอยากเปิดอยู่แล้วอยากเปิดนะครับอยากเปิดให้เร็วที่สุดนั่นแหละนะครับเราก็ ปัดตรงนู้นแล้วก็ปัดตรงนี้นะครับเราก็ว่าตรงนั้นจะเหมาะตรงนี้เหมาะพอเราเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับ พระเจ้าไม่ให้เปิดนะครับดูได้ยังไงรู้ได้ยังไงว่าพระเจ้าให้เปิดไม่ให้เปิดนะครับเราก็ การวางแผนเนี่ยเป็นของเราการทำงานก็เป็นของเราและจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้นเป็นของพระเจ้าเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกอยากได้ตรงนี้นะลูกอยากเปิดตรงนี้นะบ้านหลังนี้นะครับมันก็ เปิดไม่ได้นะครับก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้น เมื่อเราว่าเราจะเปิดวันเนี้ยวันที่เนี้ยเดือนเนี้ยนะครับก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นเราก็คิดว่าไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าแน่นอนเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะให้เราเปิดได้